อะไร
พระเท่าไหร่ครับ
อันนี้ว่าลุงสงสารกูเห็นไม่ได้
ลุง ดุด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 
และเห็นไม่ได้จริงๆลุงขายอันเท่าไหร่ สามสิบมีกี่อัน มดแดงเจาะแล้วมั้งน่ะ เป็นใคร
ผมเป็นทหาร
เออ
ผมถูกฟันมา
ฮะ เฮ้ยถูกฟันเหรอ
ใช่
ฟันหน้าฟันหลังอะ
ฟันหลังครับ
ฟันหลัง
ใช่
นี่จัดเล่นท่ายากจะด้วย ฟันหลังฟันหลัง มันมันฟันกี่ทีเนี่ย
สองที
สองที จันไรมีเบิ้ล มีเลือดไหม
มีจ้ะ
ครั้งแรกก็จะเลือดซิบๆอย่างนี้แหละครั้งต่อไปเดี๋ยวก็ลื่นเอง
หลวงพ่อหมายถึงอะไรเนี่ย
หมายถึงอะไรอ่ะ
มีดฟัน
เอาไม่ฟันนะดิ เออมีเรื่องมีราวเข้ามาดิใช่ไหม
ใช่ผมมีเรื่องมา
โอ้ยยุคนี้สมัยนี้มันน่ากลัวเอาอย่างนี้บวชเถอะ
โอ้ย บวชเบิดอะไรแล้วไม่บวชแล้ว
บวชนี่ดี
บวชมากี่วันแล้วไม่เบื่อไง
สามวัน
ไม่ไม่เอาผมไม่บวชผมไม่ชอบ
เอ้ยบวชไปเถอะบวชแล้วดีเนี่ยผมยังบวชเลย
อ่ะบวชดียังไงไหนบอกผมสิล่ะ
บวชดีทุกคนเนี่ยอยู่ใต้ร่มกาสาวพักนะเออดูแลพุทธศาสนาต่อจากพระพุทธเจ้า
เออ เออ เออ
แล้วก็เนี่ยบวชไปนะให้ศีลให้พรโยมเป็นตัวแทนของศาสนาแต่ว่าถ้าเกิดจะบวชเนี่ยอันนี้ต้องคุยกันก่อนบางทีคนเราบวชใหม่ๆเนี่ยพระใหม่ไม่ค่อยรู้เรื่องไม่ค่อยรู้ภาษาอะไร
เออ ยังไง อืม
นี่เหมือนผมมาบวชใหม่อ่ะ แรกๆเลย
ยังไง
บิณฑบาต
เออ
พอเดินบิณฑบาตอันนี้พระใหม่อะเนาะเห็นผู้หญิงอ่ะ
เออ
มันยังตัดทางโลกไม่ได้อ่ะ
อ๋อเออ
พอเห็นผู้หญิงสวยที่นี่เราก็เซลเลยพอโยมใส่ข้าวปุ๊บเราเซลเลยสังจวย
สังคือคืออะไรหลวงพ่อ
เอาสังจวยก็สวยจังอะเนี่ย
อ๋อมันเป็นคำกลับเหรอ
เออสังจวยสวยจัง
อ๋อ
อันนี้ทีนี้ผู้หญิงเล่นด้วยอะที่
อ่า
พอเราสังจวยสวยจังผู้หญิงเขาตอบมาเลย
ว่า
สอนแล้วมาขึก
สอนแล้วมาขึกก็ศึกแล้วมาขอ
อ่า
เออ
เฮ้ยนี่มีใจให้เรา
เออเออ
ผัดไปอีกวันหนึ่งมาใหม่พอใส่ข้าวในบาตรเสร็จปุ๊บเราก็สังจวย
สวยจัง
ผู้หญิงก็สอนแล้วมาขึก
มาศึกแล้วมาขอ
พอมาอีกวันหนึ่งอีแม่ออกมาด้วยอะสิ
ยังไง
แม่ออกมาใส่บาตรกับลูกไอ้เราก็พูดเหมือนเดิมสังจวย
ก็สวยจัง
ผู้หญิงก็ตอบเลยสอนแล้วมาขึก
ศึกแล้วมาขอ
แม่ได้ยินเลยทิ้งข้าวเลยโคมสีมากินหึกเหรอ
ก็ศึกมากินโอ้ย
ฮะ ไม่ได้
เหรออันนี้แม่พูด โอ้ยแม่ก็เนาะ
แม่พูด
ไอ้เนนตามหลังมาเนนก็พูดนะ
พูดว่า
ไอ้ใครของจน
ใครของจน
เอ๊ะใครของจนคืออะไรนะ
เอ้ยคนของใจ ไอ้นึกยังไงมาโปรโมทโหมดเพลงกับกูเนี่ย โอ้ยบอกคุณเอ้ยทำไมแล้วยอดวิวไม่ค่อยขึ้นไง
โอ้ยช่วงนี้ช็อต
โอ้ยพอแล้วดีแล้วดีแล้วเท่านั้นแหละนี่รักจุงเบยอย่าหาว่าคุย
หลวงพ่อฝากเด็กไว้ให้เลี้ยงหน่อย
คุยเรื่องเพลงกูก่อนอ่ะ คุยเรื่องเพลงกูก่อน
ผมก็ดูอยู่ไงเพลงอ่ะไอ้รักจุงเบยเนี่ย
ไม่น่าเปิดวัด
ไอ้ไอ้ท่าเต้นท่านี้ใช่ไหมล่ะไอ้รักจุงเบยใช่ไหมเนี่ยไอ้ท่าเนี้ย
อันนี้พวงมาลัย
อ๋อเหรอ
พวงมาลัยยอดวิวเขากำลังเดินสวยๆอ่ะเพลงเขาดังทั้งหมดสอนพระลงสอนพระราม
เออ เออ
อันนี้จะพูดถึงเรื่องรักจงเบย
ไอ้รักจุงเบยที่เต้นท่าเนี้ยไอ้ใช่ไหม
ออกจากวัดไป ไป ขัดใจไหม
ไม่เจอหลวงพ่อ
พ่อมึงขัดใจกู
แล้วหลวงอะไรก็ผมไม่รู้หลวงพ่อก็พูดมาสิ
ไม่เคยฟังเลยรักเธอที่สุดเบลเนกลาบอ่ะ
เออ
นี่ใช้เวลาเดินทางเท่าไหร่ถามจริงอ่ะสองล้านวิวเนี่ย
เฮ้ยสามแล้ว
สามแล้ว
สามอาทิตย์
โอ้สามที่จะไม่คุยนี่รักจุงเบยดิ
อืม
หนึ่งล้านวิว
หนึ่งล้านวิว
ใช้เวลาไม่เท่าไหร่เลยบอกเลย
หนึ่งเดือนสองเดือน
เก้าปี เก้าปี สมัยนั้นแม่ไม่ค่อยเติมเน็ต
สมัยนั้นแม่เล่นไฮไฟ
เออ ขัดใจกูมากเลย
เดี๋ยว
ขัดใจกูมากเลยมึงอะ
หลวงพ่อ
เดี๋ยวก่อนจะตายทั้งพ่อทั้งลูกมึง เดี๋ยวยังไง
ปากเด็กไง
เอาฝากเด็ก
ไม่เหมือนสักวันมึงอะ
เออฝากเด็กนะ
เวลาเด็กโตให้เด็กใส่แหวน
เออยามใดถ้าเกิดผมเจอเด็กผมจะได้จำหน้าได้
เออ เออจำได้ได้ไงอ่ะ
เอาเล่นมาสองสามคืนแล้ว
ไอไอไอหน้าแผลเนี่ยให้ถามไหม
เอาอีกแล้วยาวเลยทีนี้ ไอ้หน้าที่เป็นแผลเหรอ
ไอเนี่ยโดนอะไรมา
โอ้โหมีเรื่อง
มีเรื่องที่ไหน
ตั้งแต่สมัยหนุ่มๆแถวนครหลวงอะ
อือหือ
เมื่อก่อนใครมองหน้าไม่ได้
เออ
คู่แข่งกับปุ๊ระเบิดขวด
หลวงพ่อคือ
บวชระเบิดโบสถ์
มึงไปได้เว้ย
ลูก
อ๋อลูกผมเองเหรอ
มีเรื่องมีเรื่อง
เอาไงต่อ
โอ้ตีกันน่ะวัยรุ่นน่ะสิบคนน่ะลุมตีผมกับเพื่อนสองคนน่ะ
ก็คือ
มีดแทงเลยจักจักจัก
เออ
ปืนยิงเลยป้องป้องป้องเชื่อไหมของพระดีไม่เข้าสักแอะเลย
ไม่มีบาดแผลเลย
ไม่มีเลือดซิบเลย
แล้วแผลนี้ได้ไม่ได้ยังไง
เมาวิ่งชนสังกะสี เย็บ
ไปอยู่เงี้ยมึงอะ
เอาไปแล้วไง
ไปแล้ว
อ่าโชคดีโชคดี หรือว่าดอกมงดอกไม้ล่วง เป็นไงล่ะ
แม่ก็แม่ก็ให้มา
เออ
เก็บไว้
ระวังระวังดูแลตัวเองดีๆเห็นข่าวแล้วน่าสงสารว่ะ
ข่าวใครกัน
ข่าวเมื่อล่าสุดไงไม่อยากพูดนะเดี๋ยวนี้
ข่าวผมปะเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อตกใจ
มันเกี่ยวกับเรื่องสัตว์โลกเงี้ยก็ ประเทศไทยนี่ขึ้นอันดับหนึ่งเลยนะทารุณกรรมสัตว์อะ
อ่า
นี่เลยใช้เป็ดไปล้างห้องน้ำอย่างนั้น
มันจะนั่งแป๊บนั่งแป๊บนั่งแป๊บ
ใช้นกแก้วมาทำสบู่อย่างนั้นน่ะ
อืม
เมื่อเย็นมันมาเลยใช้เหี้ยซักผ้า
เฮ้ยมันใช้ยังไงอ่ะ
เอาจริงๆที่บ้านผมเนี่ยใช้เหี้ยซักผ้า
มันมีไง
ใจแก้วเมียผมไงไอ้เบลนั่งทำไมไอ้เหี้ยไปซักผ้า เฮ้ยถึงเราเป็นเฮียแต่เราก็เป็นแบบพรีเมียมนะ
มันจะพรีเมียมยังไงมันก็มีอย่างเดียวเนี่ย
อ่ะคุณว่าเฮียมีกี่ประเภท
ก็ประเภทเดียวเนี่ย
อายแก้วมันไม่รู้อ่ะมันถามผมอายเบกูใช้แล้วไม่ยอมไปมึงเป็นเฮียอะไร พรีเมียมแม่ภูมิใจจังๆอะ
โอ้โหฮาคืนคืนคืนจ้ะ ใจอยากมีเวลาอยู่อีกนานเลยเดี๋ยวน้องไปก่อน
เออ เอาโชคดีโชคดี
นะหลวงพ่อมึงมึงเกาอะไรอ่ะมึง
ไอ้ ใช่เก็บตังค์
โอ้โห มึงมีมารยาทหลวงพ่อ
เก็บเก็บอ้าวทำไมล่ะของกูกูจะคันกูเกาไม่แปลกเนี่ย ทำไมล่ะกูเคยไปยืมของมึงมาเกาไง
หลวงพ่อหันข้างหน้าไปเกาข้างหลังโน่น
เอาเกาข้างหลังได้ไงล่ะกูคันข้างหน้า
โอ้ย ไปแล้ว
อะไรอ่ะแล้วอย่าเดินไปฝั่งนู้นน่ะน่ากลัววัดเนี้ย
ทำไมกัน
อุ้ยพระกินเนน
เอาอีกแล้วจะลุกอยู่แล้วเนี่ย ไปทำไมกินแนนยังไงอ่ะ
โอ้โหพระกินเนนเรื่องจริงขนลุกเลยเนี่ย
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
เออเนนปอกแปดพระปอกเก้า
เออลาก่อนไว้หลวงพ่อ
ไอ้ไปจริง
โชคดี
หูเหงาอ่ะไม่มีใครคุยเลยทีเนี้ย